ใครจะไปคิดว่าบ้านสภาพนางฟ้าที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แท้จริงแล้วกลับมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการกระจกซ่อนเงา พบกับผม ชีวิน ที่จะนำเรื่องเล่าประสบการณ์จริง เกี่ยวกับเรื่องผี วิญญาณ และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ จากผู้คนหลากหลายอาชีพ ที่มาถ่ายทอดให้พวกเราฟังในรายการใหม่ อย่างเรื่องเล่าจากรัตติกาล ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวให้ดี ผมขอเตือนว่า อย่าฟังคนเดียว แขกรับเชิญคืนนี้เป็นเรื่องราวของคุณมุกที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง อี พี ห้าสิบ บ้านใหม่ของฉัน สวัสดีครับคุณมุกโทรมาจากที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะคุณชีวิน มุกโทรมาจากภูเก็ตค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นบ้านใหม่เลยเหรอครับ
เดี๋ยวลองฟังดูดีกว่าค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
โอเค งั้นเชิญเล่าประสบการณ์ที่เจอมาให้พวกเราฟังได้เลยครับ
มุกเริ่มเลยนะคะ ตอนนั้นมุกกับแฟนที่ชื่อโอมคบกันมาตั้งแต่เรียนปีสอง ได้คุยกันว่าถ้าเรียนจบแล้วเรายังประคองกันไปได้อยู่ เราก็จะช่วยกันทำงานเก็บเงินแล้วค่อยแต่งงาน ซึ่งพวกเราก็ทำได้อย่างที่ตั้งใจจริง ๆ ค่ะ พอถึงวันที่โอมขอมุกแต่งงาน ครอบครัวของเราทั้งสองก็คุยกันว่า อยากหาบ้านสักหลังไว้เป็นเรือนหอก่อนค่อยจัดงานแต่ง แต่ทุกที่ราคาค่อนข้างสูง ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินหรอกนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันแพงเกินฐานะของเราไปหน่อย ทุกคนในบ้านก็ช่วยกันหาหลาย ๆ ทาง ไม่กี่วันต่อมา คุณป้าของมุกบอกว่า มีคนรู้จักกำลังจะขายบ้าน ตอนแรกโอมบอกว่าอยากได้บ้านใหม่ตามโครงการ แต่มุกเห็นว่าการซื้อบ้านมือสองก็ไม่ได้แย่ ให้ลองไปดูก่อน ปรากฏว่าพอดูแล้ว โอมกลับชอบกว่ามุกอีกค่ะ เพราะมันเป็นบ้านเดี่ยวที่ไม่ติดคนอื่นเลย และมีระยะห่างจากหลังอื่นประมาณหนึ่งด้วย ภายในบ้านชั้นเดียวหลังนี้ มีห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำหนึ่งห้องนอนใหญ่ และสองห้องนอนเล็ก คุณป้าบันคนช่วยติดต่อเจ้าของบ้านให้ แล้วเราก็ตกลงซื้อบ้านหลังนี้ด้วยเงินสด มุกอยากบอกว่า ราคาบ้านถูกกว่าที่อื่นมาก อาจจะเป็นเพราะมันอยู่ไกลแล้วเจ้าของไม่ค่อยได้มาอยู่สักเท่าไหร่ด้วย หลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาตกแต่งบ้านอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ใช้ที่นี่แหละค่ะ เป็นที่จัดงานแต่งงานแบบเรียบง่าย มีเพียงครอบครัวกับเพื่อนสนิทของแต่ละฝ่าย รวมๆแล้วไม่ถึง ห้าสิบ คน โชคดีที่มีพื้นที่หน้าบ้านด้วย ก็เลยรองรับคนได้อย่างอบอุ่น เราอยู่กันมาอย่างสงบสุขดี ไม่มีอะไรเป็นที่น่าสงสัย จนเวลาผ่านไปประมาณสองเดือน มันก็เริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในบ้าน เช่นบางครั้งไฟในบ้านก็ติดเอง หรือไม่ประตูก็เปิดออกทั้งๆที่ไม่มีลม ต้องบอกก่อนว่าเราทั้งสองเป็นคนไม่กลัวผีนะคะ แต่เราเห็นตรงกันว่ามันมี และเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเข้า เราก็เริ่มชิน จนคืนหนึ่งมุกฝันไปว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน การแต่งกายของเธอดูซอมซ่อสกปรก ชุดเก่าๆขาดขาดๆเหมือนไม่ได้เปลี่ยนมานานหลายวัน ตัวของมุกเองกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะอาหาร อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้าห้องนอนไป มุกเรียกเท่าไหร่เธอก็ไม่หันมามอง พอมุกเดินตามเข้าไป แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในห้อง มุกเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ส่วนโอมหลับสนิท เช้าวันต่อมามุกเล่าความฝันให้โอมฟัง โอมนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะบอกว่า เขาเองก็เคยฝันถึงผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน เธอมายืนที่ปลายเตียงแต่ไม่พูดอะไร ในฝันโอมบอกไปว่าจะทำบุญให้อย่ามารบกวน แล้วเธอก็หายไป แต่โอมไม่อยากเล่าให้ฟังเพราะกลัวว่ามุกจะกลัว หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยฝันถึงอีกเลย จนกระทั่งมุกเล่าให้ฟังอีกครั้ง โอมเลยนึกขึ้นได้ ความจริงเราไม่ได้รู้สึกว่าวิญญาณผู้หญิงคนนี้มารบกวนนะคะ แต่เราอยากให้เธอไปอยู่ในที่ของเธอมากกว่า เราก็พยายามทำบุญให้บ่อยๆ แต่เธอก็ยังมาเข้าฝันอยู่เรื่อยๆ จนมุกกับโอมต้องจุดธูปบอกกับวิญญาณตนนั้นว่า ถ้าต้องการอะไรให้มาบอก แล้วคืนนั้นเอง เราทั้งสองคนก็ฝันเหมือนกันว่า ผู้หญิงคนนั้นมาหา แต่ครั้งนี้เธอสวมเสื้อผ้าที่ดูดีขึ้น แล้วเธอบอกกับพวกเราว่า เธอต้องการอยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วเธอจะคุ้มครองพวกเรา ขอแค่ไม่ให้เราไล่เธอไปก็พอ จากนั้นเธอก็ยิ้มให้แล้วหายไป วันรุ่งขึ้นเราต่างพูดคุยกันและเห็นตรงกัน เราก็เลยพากันไปทำบุญ แล้วเลยไปหาอดีตเจ้าของบ้านหลังนี้ เพื่ออยากถามเกี่ยวกับผู้หญิงในบ้าน ตอนแรกเจ้าของบ้านไม่ยอมบอกอะไรแต่นิดเดียว จนพวกเราพูดว่า เราไม่ได้กลัว และไม่มีปัญหาอะไรเลย แค่อยากจะทำให้มันดีกว่าเดิม เจ้าของบ้านจึงยอมเล่าว่า ผู้หญิงคนที่เห็นชื่อว่าเพลิน เป็นเด็กสาววัยยี่สิบปลายๆที่มาจากต่างจังหวัดเพื่อหางานทำ ความเป็นเด็กที่มีมารยาทก็ทำให้เจ้าของบ้านเอ็นดู แล้วให้เธอมาอาศัยที่บ้านโดยให้จ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟ ไม่ต้องจ่ายแค่เช่า เวลาผ่านไปเพลินมีหนุ่มๆมาตามจีบหลายคน แต่คนที่เธอสนใจกลับมีอยู่คนเดียวนั่นก็คือแวน ชายหนุ่มร่างสูงหน้าตาดี เมื่อเธอให้ความสนิทสนมกับเขา ก็แปลว่าเธอยินดีในความรักครั้งนี้ แม้จะมีเพื่อนคอยเตือนว่าแวนเป็นคนเจ้าชู้ แต่เพลินก็ไม่เชื่อใคร ทั้งสองคบกันได้ไม่นาน เพลินก็ตกเป็นของเขาอย่างเต็มใจ แต่หลังจากนั้นแวนก็เปลี่ยนเป็นคนละคน เขาเริ่มตีตัวออกห่าง แล้วเริ่มมีผู้หญิงหน้าใหม่ๆเข้ามาติดพัน แม้เพลินจะขอร้องให้เขาเลิกกับผู้หญิงพวกนั้นแต่ก็ไม่เป็นผล ไม่นานนัก แวนก็หลบหน้าไปอย่างถาวร เขาไม่มีโอกาสรู้เลยว่าตอนนั้นเขากำลังจะได้เป็นพ่อคน เพลินที่เสียใจกับรักครั้งแรกก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เธอเขียนจดหมายถึงพ่อแม่แล้วก็เพื่อนสนิทบางคน จากนั้นก็กินยานอนหลับเข้าไปหมดขวด แล้วก็เสียชีวิตในห้องนอนนั่นเอง กว่าจะมีคนมาพบเจอก็หลายวันแล้ว ตำรวจสรุปว่าเรื่องนี้เป็นการฆ่าตัวตาย เพราะไม่มีร่องรอยการรื้อข้าวของ พ่อแม่ของเพลินมารับลูกสาวกลับบ้านด้วยใจที่แตกสลาย หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ยังคงมีผู้คนเห็นเพลินเดินไปมาในบ้าน บางคนที่รู้ประวัติก็ไม่ค่อยผ่านหน้าบ้านหลังนี้ บางรายมาเช่าก็เคยเห็นเพลินในบ้านจนต้องย้ายออก แม้จะไม่ได้ถูกหลอกก็ตาม แต่สำหรับพวกเรามองว่าเธอน่าสงสารมากกว่า เราก็เลยยกห้องนอนเล็กให้กับเพลิน แล้วก็จุดธูปบอกเธอ หลังจากนั้นเราไม่เคยเจออะไรแปลกๆอีกเลย แต่คนข้างนอกก็ยังคงเห็นอยู่ แล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟัง ล่าสุดเลยค่ะ มุกกับโอมมีเรื่องต้องเดินทางไปต่างจังหวัดสักสองสามวัน แล้วคืนนั้นมีขโมยขึ้นบ้านกำลังจะยกทีวีไป เขาบอกว่ามีผู้หญิงมายืนชี้หน้าก่อนจะวิ่งเข้ามาบีบคอ ขโมยตกใจรีบปีนหน้าต่างออกไป แต่ทำยังไงก็ออกจากรั้วบ้านไม่ได้ เพราะผู้หญิงคนนั้นเอามือกดตัวให้นั่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งมีสายตรวจผ่านมา สุดท้ายก็โดนจับไปในที่สุด เห็นว่าขโมยมาหลายเดือนแล้ว เพิ่งจะมาจับได้ที่บ้านมุกนี่แหละค่ะ เรื่องของมุกอาจจะเป็นเรื่องสั้นๆ ที่ไม่ค่อยน่ากลัวมาก เอาเป็นว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ
น่าสงสารคุณเพลินจังนะครับ เจอผู้ชายที่ไม่ดีเอาซะเลย แต่ดีที่เธอไม่หลอกคุณมุกนะครับ แถมยังมาดีด้วย ก็ถือว่าช่วยเหลือกันไป ขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าจากคุณมุกด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะ ถ้าเห็นคนอื่นเดินเข้าบ้านกับตา แล้วหายตัวไปเฉยๆ คุณจะอยู่ต่อหรือจะย้ายออก ขอบคุณที่รับฟังรายการกระจกซ่อนเงา กับเรื่องเล่าจากรัติการ และขออภัยในการออกเสียงบางคำที่ผิดเพี้ยน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ